ค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้ แบบฟอร์มแบบง่ายๆนะคะ มาแล้ว สอง แบบฟอร์มที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูล master นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะมาจัดรูปแบบ ของแบบฟอร์มนะคะ ให้ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ยากมากนะคะ ก็คลิกขวานะคะที่ฟอร์มที่สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกมุมมองออกแบบนะคะ พอเราได้มุมมองออกแบบมาแล้วนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือถ้าไม่มี property sheet นะคะ หรือว่าแผ่นคุณสมบัติขึ้นนะคะ สามารถ อย่างเช่นเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเปิดขึ้นมาได้ด้วยการไปคลิกที่ปุ่ม property sheet นะคะ บน toolbar นะคะ ก็คือแผ่นคุณสมบัติ ในแผ่นคุณสมบัตินะคะ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนก็คือ ใน Object หรือ Control แต่ละ Control หรือแต่ละ Object นะคะ ในหน้าในหน้าฟอร์มเนี่ย จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน นะคะ ดังนั้นในฟอร์มก็จะมีคุณสมบัติแบบนึงนะคะ เช่น นะคะ ก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวก Record พวก Split Form พวกนี้นะคะ แต่ขณะที่ถ้าเราไปคลิกที่ Label นะคะ ของคำว่า Customer นี้นะคะ ก็ จะมีน้อยกว่านะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นนะคะ เราอยากจัดรูปแบบหรือ format อะไรนะคะ เราจะต้องคลิกเลือกสิ่งนั้นนะคะ ก็อย่างที่ได้บอกไปว่า ในฟอร์มนะคะ จะแบ่งเป็น header นะคะ ก็คือส่วนหัวนะคะ detail ส่วนของ detail จะเป็นส่วนที่ข้อมูลขึ้นซ้ำนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าข้อมูลเดียวกันนะคะ คือสามารถแสดง แสดงกล่องอย่างเช่นแบบฟอร์มแบบหลายรายการ multiple form ใช่ไหมคะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นหลาย ๆ แถวอยู่วนอยู่ใน detail จนกว่าข้อมูลจะหมด นะคะ ส่วน form footer ก็จะขึ้นครั้งเดียวนะคะ คือเป็นส่วนท้ายของฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เราต้องการให้เห็นแค่ครั้งเดียว เราก็จะไม่ไว้ที่ header หรือไม่ก็ footer นะคะ ที่ใดที่หนึ่ง นะคะ แต่อะไรที่เราต้องการให้มันทำเห็นหลาย ๆ ครั้งนะคะ เราก็จะใส่ใน detail แต่ฟอร์มประเภทที่เราใช้อยู่ split form เนี่ยจะขึ้นข้อมูลข้างข้างบนอันเดียวนะคะ ซึ่งแล้วก็ส่วนที่มันเป็นตารางที่เป็นข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นให้เราจัดรูปแบบนะคะ เราก็มาดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังสีเทาตัวนี้นะคะ ของ form header ก็คลิกที่ form header นะคะ ไปที่เมนูนะคะ format ถ้าเราไม่รู้เลยเราก็เปิด all คือทั้งหมดนะคะ ก็คือจะมีทำได้แค่นี้นะคะ เนี่ยก็จะมีสั้นๆมีน้อยทำได้แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะใช้อะไร เราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ จะเป็น property ที่ชื่อว่า back color นะคะ color คือสี back คือข้างหลังนะคะ เลือก สาม จุดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นชื่อ เรามองไม่เห็นนะคะ เนี่ยเรามองไม่เห็นว่าเป็นคือสีอะไร เราไม่รู้จักนะคะ เราก็เลือก สาม จุด แล้วก็เลือกสีฟอร์มที่เราต้องการเนี่ย สมมุติว่า เราก็ใช้ สีฟ้าละกันนะคะ หรือสีน้ำเงิน เอาน้ำเงินเข้มเลยแล้วกันนะคะ สีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าตัวหนังสือไม่เห็นละ พอตัวหนังสือไม่เห็นนะคะ เราก็ต้องไปคลิกไอ้ตรงกล่องที่เป็นเราเรียกตัวนี้จะเป็นป้ายชื่อนะคะ คือ label นะคะ ของตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนสีฟอนต์เนี่ย เราจะใช้ property ที่ชื่อว่า fore color นะคะ ก็ สาม จุดก็ใช้สีอ่อนนะคะ ให้ตัดกัน ถ้าเราอยากให้มันเป็นตัวหนานะคะ เราก็จะใช้ font weight นะคะ ก็จะเป็นเลือกเป็น bold นะคะ หนามากก็ extra bold นะคะ ถ้าต้องการนะคะ เปลี่ยนขนาดฟอนต์ เปลี่ยนชื่อฟอนต์นะคะ อยู่ในนี้นะคะ เช่นสมมติว่าเราอาจจะยังไงเราก็คงต้องใช้ภาษาไทยนะคะ Bavaria New นะคะ สักเนื่องจากเป็นชื่อฟอร์มนะคะ เราก็อาจจะใหญ่หน่อยนะคะ ยี่สิบสอง พิมพ์แก้ให้เป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะเป็นแคปชั่นนะคะ พิมพ์ในนี้ก็ได้นะคะ หรือพิมพ์ในตัวป้ายชื่อเลยก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองที่ ก็ใส่ชื่อฟอร์มลงไปนะคะ ฟอร์ม ข้อมูลลูกค้านะคะ รูปภาพก็สามารถลบเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ถ้ามีโลโก้ของร้านนะคะ เราก็สามารถเลือกรูปภาพที่เป็นรูปภาพของร้านนะคะ ก็อาจใช้วิธีลบนะคะ แล้วก็แทรกรูปภาพเข้ามาใหม่นะคะ ก็คืออ๋ออันนี้ object frame นะคะแทรกเป็น control เป็นรูปภาพนะคะ เป็น object รูปภาพเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวสามารถเปลี่ยนอะไรได้อีกนะคะ อย่างเช่นรูปภาพเนี่ยสามารถที่เปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนรูปได้ตรงนี้ สามารถตั้งว่าให้รูปมันขึ้นซ้ำไหม ถ้ามันรูปมันเล็ก พื้นที่มันใหญ่นะคะ มันก็จะขึ้นซ้ำๆๆนะคะ หรือว่ามันจะตัดรูปไหม ถ้ารูปมันใหญ่กว่าขนาดพื้นที่ที่เรากำหนดนะคะ มันก็จะตัดรูปออกนะคะวางตรงกลางขนาดความกว้างความยาวนะคะ ความสูงนะคะ ตำแหน่งที่วางซ้ายขวานะคะ พื้นหลังเป็น transparent คือโปร่งใสนะคะ ตั้งสีได้นะคะ border ตั้งได้นะคะ ว่ามี border ไหม อย่างกรณีนี้เราไม่ใช้ border นะคะ แล้วก็ความหนาของ border นะคะ พวกนี้ตั้งได้หมดนะคะ ก็ลองคลิกดูนะคะ คือเต็มที่ก็ undo นะคะ มันไม่ทำให้โปรแกรมเราพังนะคะ ลองดูจะได้เข้าใจว่าอะไรมันทำอะไรได้บ้างนะคะเนี่ยนะคะ ก็ลองดู ทีนี้นะคะตรงนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลเนี่ย ลักษณะใน Access เวอร์ชันใหม่ๆนะคะ จะมีลักษณะคือสร้างขึ้นมาเป็นตาราง เพราะว่าการจัดรูปแบบแบบเป็นตารางมันจะทำให้ control ต่างๆตรง แต่เป็นแนวตามทั้งแนวตั้งแนวนอนสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะติดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับเคลื่อนที่มันจะไปด้วยกันทั้งก้อนได้นะคะ ดังนั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงเพราะว่าเล็กเหลือเกินนะคะ สามารถนะคะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้อีกนะคะ อันนี้เลือกเลือกตามที่ชอบใจนะคะ โดยที่ในฟอร์มนะคะอ่ะลองดูเปิดมุมมองฟอร์มดูตัวอย่าง มันก็จะเปลี่ยนมาแบบนี้นะคะ บางอย่างเราก็อาจจะไม่ชอบเช่นไม่ชอบตรงเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่า record selector คือเป็นตัวเลือกข้อมูลนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เราเป็นลักษณะเป็นฟอร์มเดี่ยว มันจะแสดงข้อมูลทีละข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหลายข้อมูลเราก็จะใช้ navigation ข้างล่าง navigator ข้างล่างนะคะ ในการเลื่อนดูข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องมี record selector เราสามารถเอาออกได้นะคะ ก็เปิดมุมมองออกแบบนะคะ แล้วก็เลือก object คือเป็นฟอร์มนะคะ สังเกตได้ให้สังเกตว่ากำลังเลือกอะไรอยู่ให้ดูที่ชื่อข้างบนนะคะว่าเลือกอะไร เช่นสมมติว่าถ้าเลือก form header ตรงนี้จะเรียกว่า form header นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกเลือกที่ฟอร์มตรงมุมซ้ายบน แล้วเราก็เอา record นะคะ selector เนี่ยนะคะ ออกโดยเปลี่ยนเป็น no นะคะ พอเราเปลี่ยนเป็น no นะคะ เราก็เปิด view ดูนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะหายไป ก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะ ก็จัดตามความเหมาะสม เช่น มันชิดซ้ายไปมากเกินไปนะคะ เราก็ลากทั้งตารางชิดมาทางขวา ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบการที่มันอยู่เป็นบล็อกเป็นตารางแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถยกเลิกมันออกได้นะคะ คือไปเมนูที่ arrange นะคะ จัดเรียงนะคะ แล้วเราก็ remove layout ตัวนี้นะคะ มันก็จะไม่ไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็คือจะต่างคนต่างไปนะคะอย่างกรณีนี้ทำไมชื่อลูกค้าอยู่ข้างล่างเนาะ เราย้ายได้นะคะ ยกขึ้นไปเลยนะคะ นี่คือการข้อดีของการที่มันเป็น layout เป็นตารางนะคะ เราจะย้าย control ง่าย แล้วมันก็จะเรียงสวยงามโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดใหม่ เปลี่ยนความกว้างนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ มันก็จะจัดให้สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถทำอะไรได้อีก เช่น ฟอร์มของเรามันเป็น split form นะคะ ก็คือมีตารางข้อมูลอยู่ด้านล่าง แต่เราอาจจะรู้สึกว่า เออ ที่ด้านขวาว่าง เราอยากจะให้มันมาโชว์ทางขวาได้ไหม สามารถทำได้นะคะ ก็มาเลือกลงข้างล่างนะคะ ตรงที่มีคำว่า split เนี่ยนะคะ split form size ก็คืออัตโนมัตินะคะ orientation ก็คือเราต้องการวางตรงไหน bottom ก็คือวางด้านล่างนะคะ แล้วเราอาจจะต้องการให้วางด้านขวาแล้วก็ data sheet on right นะคะ พอเปลี่ยนปุ๊บ view นะคะ เราก็จะเห็นมันมาอยู่ด้านนี้แทนนะคะ ก็ลองเปลี่ยนอย่างอื่นดูได้นะคะ เช่นสมมติว่าอยากให้มี splitter bar ไหม มีแถบที่แยกไหม ถ้าไม่นะคะ เป็นยังไงก็เปิดดูเนี่ยนะคะ มันก็จะดูกลมกลืน ไม่มีเส้นเข้มๆตรงนี้ก็คือแปลว่าเราจะขยับย้ายขนาดไม่ได้นะคะ ก็อาจจะจำเป็นต้องกำหนดขนาดของ Data Sheet นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ อนุญาตให้ Data Sheet edit ได้ไหมนะคะ หรือต้องการให้ read only นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ edit ได้แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้นะคะสามารถพิมพ์ได้เช่น ลูกค้านะคะ อยากจะให้เป็นลูกค้าตั้งชื่อสักหน่อยว่าลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ลบทิ้งนะคะ เนี่ยเราก็จะ edit ได้นะคะ หรือถ้าเกิดอ่าอันนี้อาจจะตั้งชื่อแล้วกันนะคะ เป็นนายกนะคะ เวลาเพิ่มเราก็เพิ่มตรงนี้ก็ได้ ใน Data Sheet ก็ได้ หรือเพิ่มในฟอร์มก็ได้นะคะ เช่น นายปอนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราไปตั้งให้มันเป็น read only นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะแก้ไขไม่ได้นะคะ เนี่ยทำกำลังลบอยู่นะคะ กดกดพิมพ์อยู่จะพิมพ์ไม่ได้นะคะ แต่เราก็จะใช้เป็นตัวเลือกข้อมูลได้เหมือนเดิมนะคะ พอเราคลิกปุ๊บข้อมูลก็จะมาขึ้นทางในฟอร์มให้เรามาแก้ไขฝั่งนี้ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ เพื่อที่ว่าผู้ใช้ที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Access นะคะ จะได้ไม่งงสับสนนะคะ จะได้ว่าเห็นว่าตรงนี้เป็นแค่ข้อมูลทั่วไปนะคะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ตามอัธยาศัยนะคะ สามารถปิด scroll bar ได้นะคะ ปิด navigation button ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตั้งขอบได้นะคะว่าเป็นขอบแบบปรับขนาดพื้นที่ได้ไหมนะคะ อันนี้คือสำหรับฟอร์มนะคะ เช่นหรือฟอร์มตอนนี้เวลาเราเปิดนะคะ มันจะแสดง pop อ่า มันจะแสดงใช้พื้นที่ทั้งหมดนะคะ เราสามารถทำอะไรได้ เราสามารถสั่งให้มัน pop up ได้ pop up คืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ เนี่ยนะคะ มันก็จะแสดงเป็นอ๋อมันก็จะมันก็จะแสดงแค่เขาเรียกว่าอะไรดี คือมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ มันก็จะไม่ไปอยู่ในพื้นหลัง ก็จะเป็นหน้าจอ Windows ทั่วไปนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดมุมมอง คลิกขวานะคะ เปิดมุมมองออกแบบใหม่นะคะ ก็อันนี้เนื่องจากมันเป็น Data นะคะ เราอาจจะไม่ให้ pop up นะคะ ก็ใช้ได้อีกหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็สร้างปุ่ม เมื่อกี้ยังไม่ได้สร้างปุ่ม Form Customer สร้างปุ่มใหม่นะคะ Record New Record เพิ่มใหม่นะคะ ลบนะคะ เอาบันทึกนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ เราควรจะใช้รูปแบบให้เหมือนกันนะคะ ทุกฟอร์มนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆว่า เราสามารถใช้รูปภาพได้นะคะ เพิ่มได้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จัดให้เท่ากันนะคะ มีปุ่มลบนะคะ ก็ค่อยไปจัดให้เท่ากันสวยงามนะคะ ก็ปุ่มปิดนะคะ Form Operation นะคะ Close Form กากบาทนะคะ ก็ขนาดของมันคือ หนึ่ง ให้มันเป็น หนึ่งจุดห้า สมมติเราอยาก หนึ่งจุดห้า นะคะ ให้มันกว้าง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ให้มันสูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีขนาดปุ่มที่เท่ากัน สามารถจัดให้มันตำแหน่งนะคะ arrange นะคะ ให้ control มันอะไรนะคะ ก็คือตรงกันชิดบนตรงกันนะคะ ก็ทำได้นะคะ ลองดูมุมมองนะคะว่าชอบหรือยัง ก็คือถ้าเราโอเคนะคะ สังเกตว่าตรงนี้พื้นที่เหลือนะคะ ก็คือเพราะว่าตรงนี้คือส่วนท้ายของฟอร์มนะคะ ก็สามารถสร้างปุ่มอื่นๆได้ตามสะดวกนะคะ ก็เซฟปิดไป ก็สามารถทำแบบเดียวกันได้กับสินค้านะคะ ก็จะเป็นการจัดรูปแบบฟอร์มแบบคร่าวๆ ซึ่งต้องไปลองใช้คุณสมบัติในแผ่นคุณสมบัติหรือ property sheet ลองดูนะคะ ก็ถ้ามันไม่ถูกใจก็แค่ undo นะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกฟอร์มนะคะ